แฟนฟังเอ่ย โอ้ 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 โอ้ย เฮ้ย ละมาบัดนี้ ฟังสาก่อนเด้อพี่น้อง ท้องถิ่นอีสาน ฟังวิจารณ์ความหมาย กายก่อนเป็นลำเรื่อง ละพวกชาวเมืองชาวบ้าน ภาวะการป่วนปั่น ปัจจุบันเด้อแฮ่งฮ้ายหนฮ้อนทั่วละแห่ง เฮ้ย น้อยายน้อ ละผมสิเว้าเด้อแจ้งแจ้ง แถลงเรื่องคันปัญหา เห็นกับตาซุมเฮา บ่แม่นเดา คันทางนั้น สารพันมันยุ่งลุงลังแทบทุกฝ่าย ปัญหาโจรเด้อผู้ร้ายชิงปล้นกันทั่วแดน ปัญหาทุกข์เด้อยากแค้น บ่พออยู่พอกิน ไร้ทรัพย์สินเฮือนซาน บ่อนสถานคันเนาโอลี เกษตรกรได้เป็นหนี้ ธ.ก.ส. แทบทุกแห่ง เป็นเพราะภาวะแล้ง คันฝนฟ้าบ่ทั่วถึง โอ้ย น้อยายน้อ คนทั่วทุกเด้อหมู่บ้าน เขตถิ่นดินอีสาน ต่างไปขายแฮงงาน ทั่วสถานคันเที่ยวโอทอง พ่องก็ไปเด้อตัดอ้อย ไปทำพลอย ไปเลี้ยงไก่ บ้างก็ไปเด้อภาคใต้ บางเขาจ้างกรีดยาง โอ้ย บ้างก็ไปเด้อก่อสร้าง บ้างก็อยู่โรงงาน น่าสงสารชีวิตต่างคนก็หนดิน บ้างก็บินเด้อไปสู้ทำงานประเทศต่าง ลางเทื่อไปเด้อเถิกตมเอ้ย คันลูบโลม ปนตะลาย โอ้ยเด้น้อย โอ้ยเอ้ย นั่นละนา นั่นละเด้อ